Exclusive Interview EP ที่ 6 EP นี้เป็น EP สุดท้ายนะครับ จะเป็นการสรุปนะครับ เรื่องต่างๆที่เราได้คุยกับคุณหมอทั้งสองท่านมานะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่างมากในคนไข้ที่จัดฟันแล้วก็มีวางแผนว่าอนาคตเนี่ยจะมีการทำศัลยกรรมตกแต่ง มีการทำสวยร่วมด้วยนะครับ ก็ลองรับชมกันดูนะครับ
เก็บเงินไว้ก่อน ในระหว่างที่เรายังไม่ถึงเวลาที่จะทำเก็บเงินหยอดกระปุกไว้ก่อนแล้ว research ดีๆ หมอเชี่ยวชาญจริงไหมหมอทำมากี่เคสแล้ว เคยมีเคสหลุดมั่งเปล่าคือพวกเนี้ยค่ะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็อะไรอะไรเราก็หาง่าย ในเน็ต
อืม
ไม่เกินนักสืบพันทิปใดๆหาได้หมด ลอง research ไปเรื่อยๆ คือพวกเนี้ยค่ะ ถ้า plan โครงสร้างเป็น plan ระยะยาว อย่างสมมุติว่าแบบเคยคุยกับหมอแล้วล่ะว่าเคสนี้อาจจะต้อง end up maxillofacial โดยปกติหมอฟันนะคะเขาจะมี maxillofacial มันเป็น field ที่ก้ำกึ่งกัน ระหว่างหมอกับหมอฟัน คือต้องจบ2ปริญญานะถึงจะทำได้หลายๆหรือว่าต้อง train พิเศษ คือต้องจบมาแบบพิเศษจริงๆ ถึงจะทำได้แล้วทำได้ดี นั้นโดยปกติต้องถามคนในวงการเช่น หมอท็อปเคยเห็นคนที่เขาฝีมือเด็ดๆไหมหมอโอรู้จักคนที่ฝีมือเด็ดๆไหมหมอส้มล่ะ เคยเห็นเคสเยอะๆรู้จักมานานจนรู้ว่าเขามีเคสหลุดมีเคสมีปัญหา แก้ได้ไหมต้องบอกว่า ความแพงของศัลยกรรม มันอยู่ที่ถ้าเกิดว่าร่างกายคนไข้ เกิดเยียวยาแผลไม่เป็นเหมือนที่เราหวังเขาแก้เป็นไหม
อืม
เหมือนผ่าปัจจุบัน open น่ะดิฉันก็ทำได้ค่ะเปิดปึ๊บผมซื้อคนยัด
อืม
แต่ถ้าแผลไม่ติดทำไม่เป็นนะ อันนั้นคือความแพงของเขา ซึ่ง
อืม
เราอะให้ไม่ได้ประมาณนั้น
อืมครับครับ
นั้นเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ เราจะจ่ายเงินทั้งที เลือกให้ดีๆไปเลย ถามว่าเฮ้ยหมอมันแพงมากเลยนะ เราประเมินค่าสุขภาพและร่างกายเราไว้แพงขนาดไหนคะ
อืม
ของพวกนี้มันอยู่กับเราไปนานมาก ถ้าเราทำไม่ดีเราต้องมานั่งแก้แล้วเราจะทุกข์มากเลยนะ
อืม อืมครับใช่
ทุกข์แบบทุกข์แสนสาหัส ทุกครั้งที่ส่องกระจกมันจะเป็นความทุกข์
อันนี้พูดในฐานะที่พวกเราเคยเจอคนไข้ที่ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว
อืม
คือทำงาน aesthetic มันไม่ใช่แค่เรื่องของ beauty อย่างเดียว คนที่ไม่ทราบอาจจะมองว่าแบบ โอ๊ย สบาย หมอหน้า ทำงานในห้องแอร์แต่งตัวสวยๆ ง่ายๆ ทำเลเซอร์วันๆ ขำๆ ไม่ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วงานของเราสิ่งหนึ่งที่เราต้องดีลกับคนไข้ตลอดคือเรื่อง psychology ของคนไข้
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่เราต้อง manage ในเรื่องของ expectation ของคนไข้ให้ได้ด้วยเนาะ
อืมครับ
แล้วหลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราเคยเจอคนไข้ที่เขามีประสบการณ์ ต้องใช้คำว่าเจ็บมาเยอะเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมาก
อืม
ในการที่จะต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ซ่อมหน้าคนไข้อะ ก็ว่ายากแล้วนะ ซ่อม self esteem ให้คนไข้ที่เจ็บมาเยอะๆอะยากกว่าค่ะ
ครับ
ยากมาก ๆ ไม่อยากให้ใครต้องมีประสบการณ์ลักษณะอย่างนั้นอีก
อืม
เคยได้ยินคำว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไหมคะ มันจะเป็นแบบนั้นค่ะ ที่ต้องบอกว่า ต่อให้อยู่ในมือหมอที่เก่ง ต่อให้เลือกซิลิโคนที่ดีที่สุดหรืออะไร แต่ถ้าเราไม่ได้ทำใน timing ที่มันเป็น right timing ในเวลาที่มันถูกต้อง บางครั้งมันก็จะเป็นลักษณะนั้นจริงๆมันเจ็บแต่มันไม่จบ
อืมครับ
อืม
มันไม่คุ้มค่ะ อีกอย่างหนึ่งข้อ2นึกออกแล้ว
ครับครับผม
ข้อ2ก็คือว่าสิ่งที่อาจจะช่วยได้ ซึ่งอันนี้แชร์มาจากใน practice ของเราที่ทำเรื่องความงาม ถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางคลินิกถ่ายหรือว่าตัวคนไข้ถ่ายเก็บเอาไว้ดูเอง
อืม
เชื่อเถอะค่ะ ไม่มีใครจำหน้าของตัวเอง เมื่อ 30 วันที่แล้วได้หรอกว่ามันเป็นยังไง ขนาดน้ำหนักตัวบางทีเราไม่ได้ชั่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งยังเปลี่ยนเลย นับประสาอะไรกับเรื่องของโครงหน้าหลังการจัดฟัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากต้องบอกว่าถ้า concern ในเรื่องของ image มากๆ ในเรื่องของรูปลักษณ์มากๆนะคะ ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลย ตั้งแต่ก่อนที่จะจัดฟัน ตั้งแต่ก่อนที่จะทำอะไรกับหน้าก็แล้วแต่ พยายามถ่ายแบบ1ไม่ใช้กล้องฟรุ้งฟริ้ง2แสงสว่างต้องพอ แสงธรรมชาติได้ยิ่งดี ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์อะไรประมาณเนี้ย ต้องใช้คำว่ายังไงดีอะคือถ้าพูดแบบไม่รักษาน้ำใจต้องบอกว่าถ่ายออกมาให้ตัวเองดูน่าเกลียดที่สุดอะว่างั้น <laughs> เราเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานว่าอ๋อเอาเข้าจริงแล้วถ้าปราศจากเทคโนโลยีแต้มบุญฉันมีเท่านี้เองสินะ <laughs> แล้วพอเวลาที่เราได้ผ่านเทคโนโลยีได้แบบว่า เสียเงินที่เราอุตส่าห์หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงอย่างยากลำบากเพื่อที่จะได้ improve อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเรา แล้วพอเราเอามาเทียบกับรูปของเดิมที่เป็นแต้มบุญเก่าของเราจริงๆ เราจะเห็นเลยว่าแบบเทคโนโลยีทุกวันนี้มันดีมากค่ะ เราทุกคนเกิดในยุคที่ต้องบอกว่าโชคดีมากที่เกิดในยุคนี้ที่เทคโนโลยีมันไปไกลขนาดนี้แล้วอย่างที่ส้มแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของส้มได้ฟังว่า 20 ปีที่แล้วอะขนาดอาจารย์ที่เป็นอาจารย์เฉพาะทางจัดฟันที่สอนในคณะทันตกรรมคณะทันตแพทย์ของมหาวิทยาลัยที่เป็นโรงเรียนแพทย์ยังแบบเห็นเคสส้มแล้วส่ายหัวเลยอะแล้วก็ยืนยันแบบต้องใช้ว่านั่งยันนอนยันว่ายังไงก็ต้องผ่าตัดแน่นอน เมื่อก่อนคือขนาดนั้นแต่ปรากฏ 20 ปีผ่านไปใส่อุปกรณ์มา 3 เดือนเอ้ยมัน improve เราได้เยอะชนิดที่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อวันก่อนอันนี้แอบสารภาพ แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะคะเพราะว่ามันเป็นการทำอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันสารภาพว่าแอบไปทำอะไรบางอย่างกับตามาค่ะเพิ่งไปทำมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วค่ะทำเสร็จก็ถ่ายรูปตอนหลังจากทำเสร็จทันที2ชั่วโมงหลังทำเสร็จค่ะถ่ายรูปแล้วก็อัพ story ขึ้น Facebook ค่ะ เพื่อนที่เข้ามาเห็นไม่มีใครทักเรื่องตาเลยค่ะมีแต่คนทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมหน้าคมขึ้น3เดือนเท่านั้น3เดือนผ่านไปนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้คือที่ต้องการเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะต้องการที่จะบอกว่าอันดับแรกเลยคือทุกวันนี้เทคโนโลยีมันช่วยเราได้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นหา reference ไว้ค่ะหาหลักฐานเอาไว้ว่าแต้มบุญเดิมฉันได้แค่นี้นะผ่านไป3เดือนแล้วแบบโอ้โหมันเปลี่ยนมันต่างกันเยอะจริงๆส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองทุกวันเรารู้แหละว่าฟันเรามันเปลี่ยนแต่ว่าถามว่าโครงหน้ามันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนสารภาพตามตรงว่าจำไม่ได้นะคะ ขนาดเป็นหมอนะ
เปลี่ยนเยอะค่ะ
เปลี่ยนเยอะค่ะ เปลี่ยนเยอะมากจริงพอเอารูปเดิมมาดูแล้วแบบ โอเค ต่าง เพราะฉะนั้นถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ มันเป็นตัวที่ช่วยเราได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากหลาย ๆ คนก็คือต้องบอกว่าสรุปจากที่พวกเราทั้งหมดคุยกันมาก็คือว่าคาดหวังให้ถูกค่ะ มาหาหมอฟันคาดหวังเรื่องฟังก์ชันก่อนแล้วค่อยคาดหวังเรื่องฟอร์ม
อืม
ค่อยคาดหวังเรื่องความสวยความงาม แล้วถ้าสมมุติปัญหาเรื่องความสวยงามเรื่องฟอร์มของเรามันเกินกว่าที่การดูแลด้านทันตกรรมจัดให้มันเข้าที่แล้วโครงสร้างอะไรดีทุกอย่างแล้วจะทำได้ค่อยมาหาหมอสไตล์เราสองคนค่ะ ค่อยมาพยายามทำอะไรเพื่อกลบเกลื่อนหรือว่าแต่งเติมให้มันสวยมากขึ้นให้มันดูดีมากขึ้นได้ เหมือนเวลาสร้างบ้านนะคะ ถ้าสมมุติว่าโครงสร้างของบ้านมันไม่ดี มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปแบบซื้อวอลเปเปอร์ราคาแพง หรือผ้าม่านราคาแพง หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงมาใส่ในบ้าน ในที่สุดบ้านมันจะพังอยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างของเราสองคนที่แบบมาจัดฟันกันตอนเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
หน้าไม่ให้นะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเหมือนบ้านที่อยู่มาแบบ 30-40 ปีเนาะ
เสาสุดๆบ้าง
มันก็จะมีความใช่ มันก็จะมีความแบบว่าทรุด <laughs> พื้นทรุดเสาเอียงผนังปูนแตกสีลอกอะไรกันไปตามสภาพ เพราะฉะนั้น ซ่อมโครงสร้างก่อนค่ะ แก้โครงสร้างให้ดี พื้นมันทรุดก็เสริมพื้นให้ดี ปูนมันแตกก็ทำให้มันเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมารีโนเวทบ้านใหม่ ค่อยมาปรับเรื่องของความสวยงามที่มันดูแล้วสบายตาสบายใจเรา อันเนี้ยมันคือขั้นตอนของการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ
อืมครับขอบคุณครับครับโอ้โหคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแบบว่าเขาเรียก multi million dollar clip เลยนะ <laughs> คือจริงๆก็โดยสรุปนะพี่ก็จริงๆ คือของเราเนี่ยก็จะมีจัดฟันนะครับ ก็จะมีเขาเรียกพูดในแง่ของ form and function นะครับผมคือของเราเนี่ยในแง่ของฟังก์ชันไงนะครับแล้วก็ของคุณหมอทางซ้ายก็เป็นเรื่องของฟอร์มนะครับจริงๆมัน close relate กันมากคือมันแยกกันไม่ออกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้ว ทั้งสอง field ของพวกเราเนี่ยคือเหมือนว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเลยอ่ะมันแยกกันไม่ได้นะครับผม แต่ว่าจริง ๆ จัดฟันเนี่ยการจัดฟันเนี่ย ตอนสมัยที่พี่เรียนอยู่นะ พี่ก็มีเพื่อนคนหนึ่ง จะเอ่ยชื่อได้เพราะมันเป็นฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องหรอกมันชื่อเดสมอนด์
เหตุผลเลยเหรอ
คือมันนะแบบเป็นคนที่แบบว่าคือถ้าเกิดใครไม่รู้ว่ามันเป็นหมอฟันนะจะไม่รู้ว่ามันเป็นหมอคือมันเป็นคนที่แบบดูเถื่อนมากอ่ะคือโหดมากอ่ะคือแบบโอ้โหแบบ weekend นะกินเหล้าแบบโหเดินเมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นนักเรียนเหรียญทองของมหาลัยเก่งมากเลยคือมันเป็นคนที่แบบ
ว้าว
bright มากแล้วมันก็มากระซิบบอกพี่ว่า you รู้ไหมที่ you เรียนมาทั้งหมดแม่ง bullshit คือแม่งโกหกทั้งหมดแหละแบบจัดฟันเนี่ยโอ้โหแม่งนั่งดูการสบฟันเรียนหืมแบบยาวไกล จริง ๆ คนมาจัดฟันเขาต้องการอย่างเดียวคือต้องการสวยเขาบอกเขาต้องการว่าไปปาร์ตี้ผู้หญิงต้องการให้มีคน มาขอ you ไปเต้นรำด้วย แค่นั้นเอง <laughs> สรุปพี่ก็บอกอ๋อเห็นสัจธรรมมันเป็นเรื่องจริงนะจริงๆแต่ว่าก็อย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะฮะมันก็ต้องมาด้วยกันทั้งคู่นะผมนะฮะแต่สุดท้ายก็ยังไงถ้าเดี๋ยวทางเรา
ใช่ค่ะ
จัดเสร็จแล้วเราก็คงจะหมดความสามารถคงต้องปรึกษาหมอคุณหมอสองท่านนี้
สุดปลายมือของเขาคืองานของเรา
<laughs> นะครับผม
ถูก
แล้วเราต้องบอกว่ามีหลายๆครั้งเห็นแล้วแบบไปจัดฟันก่อนเถอะหมอไม่
ใช่ใช่ค่ะจริงค่ะ
คือถ้า คงไม่รู้จะซ่อมยังไงให้สวยพูดยากมากอืม
จริง จริง คือหลายครั้งต้องบอกเลยว่าเวลาที่เราประเมินหน้าคนไข้เนี่ยต้องถึงขั้นบอกว่าคนไข้ครับปัญหาของคนไข้เนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากอะไรที่มันโปะอยู่ข้างบน มันเกิดมาจากการที่ขาคนไข้ของขากรรไกรของคนไข้มันไม่เท่ากันคือแบบ
อืม
ไม่เท่ากันในแง่ที่ว่าบางครั้งคลำหน้าไปรู้สึกเลยว่าแบบเอ้ยทำไมข้างนี้เรมายมันยาวเขาเรียกอะไรนะความสูงความยาวของกระดูกขากรรไกรมันยาวอีกข้างหนึ่งมันสั้นกว่าแล้วข้างของไข้เอียงเนี่ยคือไม่ใช่เอียงไม่ใช่เอียงในลักษณะแบบบิดไปด้านนี้นะคะแต่คือมันเอียงในลักษณะ
ครับ
tilt คือเหมือนเท อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเวลาเราตรวจร่างกายเจออะไรแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องบอกคนไข้ว่าคนไข้คะหมอไม่สามารถทำให้หน้าคนไข้เท่ากันเหมือนเอาแบงค์พันมาพับครึ่งทำไม่ได้จริงๆถ้าไม่แก้โครงสร้าง อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็คงจะหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณหมอทั้งสองคนมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ